พื่อนคนไหนแบบยังไม่มีไอเดียที่จะซื้อของขวัญให้แฟนหรือให้แม้กระทั่งเพื่อนผู้ชายเงี้ยจริงๆตัวนี้เป็นตัวเลือกที่ดี
อืมค่ะ
เป็นน้ำหอมอีกตัวหนึ่งที่แนะนำ
ใช่ ซื้อค่ะ โอ้โห เอาไปเลย
10เต็ม10เนาะ
10 เต็ม 10 อ่ะ
เออไม่หักสวัสดีค่ะ Parfumarrie ค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ กลับมาพบกับพวกเราอีกครั้งนะคะ กับการรีวิวน้ำหอมนะคะ สาระความรู้เกี่ยวกับน้ำหอมสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ
แน่นอน
ที่ยังไม่ได้กดติดตามกด subscribe นะคะ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปดีๆถัดๆไปค่ะ
พูดเลยนะคะว่าน้ำหอมวันนี้ที่จะหยิบมารีวิวนะคะ เป็นน้ำหอมตัวท็อปในใจพี่ที่พี่อยากจะเอามารีวิวในรอบปี 2021 นี้เลย
โอ้ได้แสดงว่าชอบมากๆยังไง
ชอบมากไม่หรอกเพราะว่าเวลาที่เพื่อนพี่อ่ะแบบโทรมาปรึกษาหรือว่าส่งข้อความมาว่าเฮ้ยเนี่ยฉันอยากจะซื้อน้ำหอมเป็นของขวัญให้แฟนอะไรเงี้ยแนะนำตัวเนี้ยเป็น1ใน3ตัวตลอดเวลา
ค่ะ คือแบบปิ้งนึกถึงตัวนี้เลยว่างั้น
แน่นอนแน่นอน
ตัวไหนคะพี่แอม
ตัวไหนคะ
เอาตัวไหนถามกลับทำไมล่ะ
ก็ฉันนึกว่าแกจะพูดอ่ะพี่แอมจะแนะนำหนูไงโดนมายนมาใหม่
Explorer Montblanc ค่ะ ตามไปดูกันเลยค่ะ
น้ำหอมตัวนี้นะคะเพื่อนๆออกมาเมื่อปี 2019 ค่ะ
คอนเซปต์ของน้ำหอมตัวนี้นะคะ พูดเลยว่ามี
ค่ะ
keyword
ยังไง
Adventure Freedom แล้วก็ Journey Around the World ฟังชื่อแล้วน่าสนใจปะล่ะแล้วบนหน้าเว็บไซต์ของเขาอะเขาเขียนไว้เลยว่าแบบเหมือนเขา inspire มาให้มันดูเป็นความแบบ
ใช่อ่ะ ยังไง
masculine หรือว่าความเป็นผู้ชาย ดมเลยดีกว่า โอ้ยหอม
คำแรกโน้ตแรกเปิดออกมาได้แบบเบาๆนะพี่แอมเป็นแนว
<laughs> คำแรก
citrusy
เห็นด้วยพี่รู้สึกว่าเหมือนมีกลิ่นเบอร์กามอต
ถูกไหม เบอร์กามอตแล้วก็มีเลมอน
เออเนี่ยน้ำลายสอละใช่ใช่มันมีความเปรี้ยวของพวกนั้นเลยพืชผักสวนครัวจ้ะกลิ่นแบบ lemongrass
ต่อมาเราจะได้โน้ต woody
อืม
woody ค่อนข้างที่จะไปทางเวจีแวร์หญ้าแฝกหอมอ่ะพี่แอม
อืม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 
แต่รู้สึกไหมว่าตัวนี้ค่อนข้างที่จะไม่ vetiver smoky นะ
อืมอืมพี่ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นแบบหญ้าควันควันแต่พี่รู้สึกว่ามันมีความเขียวของหญ้าแบบชื้นชื้น patchouli ใช่พี่รู้สึกว่าพี่ได้กลิ่นของแบบ
อ่ะ ไอชื้น
มี patchouli หน่อย
ๆค่อนข้างจะ woody เยอะอยู่พอสมควรเนาะพี่แอม
ๆอืมอืมอืมจริงๆก็ให้ความ masculine ตรงนี้แหละผู้ชายก็ต้องนึกถึงความเป็น woody อยู่แล้วแต่เนี้ยพี่รู้สึกว่ามันมีความ
ใช่ค่ะ
fresh ของตัว citrusy หลังจากนั้นคืออะไรคะแนท
aromatic ได้กลิ่นของความเป็น basil
อืม
แล้วก็ anise
อืมเออเห็นไหมพืชผักสวนครัวอีกแล้ว
นิยาม ใช่ใช่
พืชผักสวนครัวอีกแล้วน้ำหอมตัวนี้
เฮ้ยแต่เป็นพืชผักสวนครัวที่มีระดับไฮโซนะ
ใช่คือไม่ใช่แบบหุยเขียวมาเป็นแบบโอ้โหตกหม้อต้มยำมันก็ไม่ใช่คือพูดแบบพืชผักส่วนครัวแต่ว่ามันจะมีความบางๆจางๆของกลิ่นพวกนี้แหละแต่ว่าพอมันแบบปรุงออกมาแล้วมันค่อนข้างลงตัว
No ไม่ใช ใช่ใช่ แล้ว bottom note อ่ะจะได้กลิ่นของ ambery แล้วก็ musky ให้ความ soft ละมุน
โอ้พอแนทพูดว่า
อ่ะ
Ambery
ค่ะ
พูดเลยว่าเฮ้ยน่าสนใจโน้ตนี้เพราะว่าจริงๆแล้วว่ามีคนรีวิวน้ำหอมตัวนี้เยอะมากแหละตั้งแต่ออกมาตั้งแต่ปี 2019 เนาะแต่ว่า
ค่ะ
จะมี คนไหนที่รู้จัก Ambery ได้ดีเอ้ยได้ดีจะมี <laughs> ไม่ใช่
จะให้ดีเท่าเรา ถ้าเราไปเปิดในเว็บไซต์ Fragrantica นะคะ หรือว่าเว็บไซต์ของ
อือหือ
Montblanc
อือหือ
เขาจะมี raw material หนึ่งตัวที่เขาชูเลยว่ามีก่ลิ่นนี้อยู่เยอะมากๆเลยนั่น่คือ
เคลม ใช ใช Ambrofix ค่ะ
หนึ่งใน raw material ที่ให้กลิ่นของ Ambery ภาษาไทยเรียกว่าอำพันทะเล
อืม หรืออ้วกปลาวาฬ
โอ้
ออกออกปลาวาฬ
เม ว่า <laughs> น่ากลัวมาก
ออกปลาวาฬค่ะไม่แต่ว่าพูดแล้วแบบเฮ้ยพอบอกว่าอ้วกปลาวาฬอ่ะจะรู้สึกมันแหวะแหวะนะคือไม่คิดว่าเฮ้ยเอามาใส่ในน้ำหอมมันจะหอมเหรอลองเล่าให้ฟังว่าวิธีการหรือว่ามันยังไงเออ
อ่ะ มันมาได้ยังไง วาฬหัวทุยหรือว่าวาฬสเปิร์มเขาจะกินหมึกกล้วย
อ่าปลาหมึกกล้วยเออเออเออนึกออก
หมึกตัวใหญ่ๆอะไรเงี้ยพอกินเข้าไปอ่ะมันจะมีส่วนหนึ่งที่ไม่สามารถย่อยได้กระเพาะเขาย่อยไม่ได้พอไปถึงลำไส้อ่ะมันทำให้เขาเจ็บปวดเขาก็เลยต้องหลั่งสารสารหนึ่งออกมา
อืม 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 อืม
เพื่อที่จะกำจัดตัวนี้ออกไป
อ่าเหมือนมันเป็นส่วนขับถ่ายของเขาปะเหมือนเป็นแบบอาเจียนอะอาเจียนของเขาอะอืม
มันเป็น ใช่ ทั้งอาเจียนและอึนะ
อืมน้องวานเนาะ <laughs> น่ารักอ่ะ
อึน้องวาน แต่ก่อนนะคะมันมีการแบบล่าปลาวาฬทำให้ปลาวาฬอ่ะสูญพันธุ์ไปอุ้ยปลาวาฬ <laughs> วาฬสูญพันธุ์เขาก็เลยมีกฎหมายคือไม่ให้ล่าวาฬเพื่อที่จะนำอำพันทะเลออกมาขาย
อืม เออ อ่า ก็คือคุ้มครองแหละ ใช่
เพราะอะไรเขาถึงนำอำพันทะเลมาขายพี่แอมรู้ปะ
ไม่รู้
ราคา
ว้ายขนลุกอีกแล้วแม่
ราคานะคะมันอยู่ที่1 ล้านบาทค่ะทุกคนต่อกิโล
โอ้พระเจ้าจอร์จ
โห
ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมสมัยก่อนเขาถึงมีการล่าอำพันทะเลล่าปลาวาฬเพราะว่าขายได้แบบราคา
อืม อืมอืม อืม วิราคาสุดโหดจริงๆอ่ะโหยืนหนึ่งจ้ะ
แต่ใน ปัจจุบันนี้ก็ไม่ค่อยเอาอำพันทะเลหรือว่าอ้วกปลาวาฬจากธรรมชาติมาทำน้ำหอมกันสักเท่าไหร่ก็คือจะมาจากการสังเคราะห์ซึ่งหนึ่งในนั้นก็เหมือนที่พี่แอมบอกไปนะคะก็คืออะไรนะ
อืมอืม อืม ตัวนี้เลย Ambrofix
ใช่เป็นหนึ่งในอำพันทะเล
ว่าแล้วเขาเลยถึงเคลมกับน้ำหอมตัวนี้ว่าคือจุดเด่นของเขา ซึ่งจริงๆเนี่ยพอไปดมท้ายๆอะ bottom อะจะรู้สึกเลยว่ามีกลิ่นของ
ค่ะ
ambery
ถ้าใครยังไม่เคยดม
อืม
Ambery อ่ะ
ว่าเป็นโน้ตประมาณไหนใช่ไหม
ใช่ใช่
คือให้นึกถึงความเป็น musky แหละ
ค่ะ
จางๆบางๆหน่อยแล้วแต่มีความเป็น woody ผสมอยู่
หรือว่าเป็น Scent Screen ไหม
อ่าถูกถูกเหมือนแบบผิวผิวเราเนาะ
ผิวผิว
อืมกลิ่นแบบผิวผิว
คือถ้าคนไม่ sensitive กับโน้ตเนี้ยก็คือจะได้กลิ่นแบบอ่อนจริงๆอ่ะ
อืม อืมอืมอยู่ในน้ำหอมตัวนี้แล้วจ้าอืม
ใช่ค่ะ ถามพี่แอมหน่อยว่าถ้าคนฉีดน้ำหอมตัวนี้แล้วอ่ะจะรู้สึกว่าเขา
อืม
character ประมาณไหนคะ
คุยพูดเลยว่าตัวเนี้ยคือจริงๆน้ำหอมไม่ได้ดูโตมากนะ
ค่ะ
ยังดูแบบวัยรุ่นแต่นึกถึงแบบเน้นไปทางบุคลิกแบบเซอร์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 นิดนึงก็เหมือนแบบผู้ชายเนี่ยใส่แจ็คเก็ตหรือว่าแจ็คเก็ตหนังแจ็คเก็ตยีนอย่างเงี้ยอยู่เท่ๆเบาๆแต่จะบอกว่าพี่ยังไม่ได้นึกถึงแค่ผู้ชายอย่างเดียวนะเรารู้สึกว่าเดี๋ยวนี้เทรนด์ของผู้หญิงอ่ะจะใช้น้ำหอมผู้ชายค่อนข้างเยอะด้วยถ้าน้ำหอมที่มันไม่ได้หนักเกินไปอ่ะ
อืม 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 นึกถึง อื ม อืมอืม
ผู้หญิงก็สามารถเข้าถึงได้พี่ยังรู้สึกอยากเลือกตัวนี้มาฉีดเลยในวันเท่ๆของเราอ่ะแนทล่ะแนทมีคอมเมนต์ยังไงมั่ง
ถูก ถูก นอกจากผู้ชายเซอร์ๆของพี่แอมอะก็ยังมีความ
อืม
easy going ผู้ชายแบบ casual วันสบายๆก็ฉีดตัวนี้ได้
อืม ใช่
คือจะบอกว่าฉันรักเขาอ่ะฉันรักผู้ชายคนนี้อ่ะ
เอ็นดูอ่ะ
เฮ้ยจริงๆนะพี่แอมคือถ้าฉีดแล้วกอดได้จริงๆนะทั้งวัน
ปกติก็คืออย่างที่บอกตอนต้นว่าผู้ชายจะเป็นเซอร์แนวแจ็คเก็ตคลุมยีนคลุมอะไรแต่ถ้ามาเราไม่ใส่แล้วฉีดน้ำหอมตัวนี้ก็โอเคนะคะ
ค่ะ อืม
เพื่อนคนไหนแบบยังไม่มีไอเดียที่จะซื้อของขวัญให้แฟนหรือให้แม้กระทั่งเพื่อนผู้ชายเงี้ยจริงๆตัวนี้เป็นตัวเลือกที่ดีเพราะว่าอะไรราคาพี่ว่าก็ไม่ได้สูงจนแบบนึกออกไหมจับต้องไม่ได้
อืมค่ะ ค่ะอืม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 
เนาะเป็นน้ำหอมอีกตัวหนึ่งที่แนะนำ
อืม ใช่ซื้อค่ะ
ค่ะ
เอายังไม่ถามซื้อแล้วว่า
เอออะ
โอ้โหเอาไปเลย
10 เต็ม 10เนาะ
10 เต็ม 10 อ่ะ
ไม่หัก
หักนิดนึง 9 เต็ม 10 คือกลิ่นนะไม่หัก10
หักเรื่อง
เต็ม 10แต่ถ้า long lasting อ่ะ
อ่ะพูดถึง long lasting
ค่ะ long lasting ให้เท่าไหร่
โอ้ยถ้าอย่างเงี้ยให้5
ว้ายทำไมใจร้ายจังเลยอ่ะ
โอ้ยไม่เป็นไรหรือไว้เติมเนาะเติมระหว่างวันว่า blooming โอเคนะ
แต่ไม่ได้ฉูดฉาดจนเกินไปวะ
ไม่ไม่ไม่คือ blooming มันได้ของความ citrusy ในโน้ตของมันนั่นแหละมันก็ช่วยให้ความรู้สึกที่มัน
อืม
fresh กระปรี้กระเป๋ากระปรี้กระเป๋า
อ่ะให้คะแนน คะแนน blooming
คะแนน blooming พี่ให้8แล้วกันเพื่อนคนไหนที่เคยได้ใช้น้ำหอมตัวนี้นะคะหรือว่าเฮ้ยเนี่ยกำลังตัดสินใจจะซื้อเลยอ่ะคอมเมนต์มาได้นะคะหรือว่าอยากรู้อะไรเพิ่มเติม่เกี่ยวกับน้ำหอมตัวนี้พิมพ์คำถามมาได้เลยค่ะคอมเมนต์มาเลย
ใช อืม ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ลาทุกคนไปก่อนนะคะแล้วก็เจอกันในคลิปถัดไปนะคะ
โอเคค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ